มาเด้อพี่น้องมาดำหน้า ดำหน้าสมมุติ <laughs> มันแหลงหลาย เพิ่นยังใส่ดำหน้าอยู่ใต้เถียง <laughs> ข้าวเจ้าหรือข้าวเหนียวล่ะนี่
เหนียว
ข้าวเหนียวพี่น้อง
ลุกมาแต่
ลกมาแต่ใต้เถียงฟังนั่น เอามาดำไว้ฟังนี่ เอาคนนอนตื่นไว้ ใส่หมวกแล้ว
ดำบอกว่า
ดำอยู่บ่ว่า
บ่ดำบ่เป็น
ดำบ่เป็น
ลุกมา
สิเอาปลามาปล่อยอยู่บ่นี่
มันสิออกมาเอง
บ่ ดินไต่เถียงแกนแกนพี่น้องมัน น้ำบ่ค้างจักเทื่อเปิดน้ำบาดาลขึ้นมาใส่จ้ะ เฮ็ดไว้ถ้าเบิ่ง ถ้าเอาปลาออกมาปล่อยจักคู่สิบ่มันสิบ่ออกลูกอยู่นี่บ่หึ พอได้เบิ่งนั่งเถียงเบิ่งปลา ไอ้เตใส่หม้องมาปล่อยเนาะ ปลาตะเพียนจักโต
เอา ลูกมันมาปล่อยได้ก็ได้ก็ เฮ็ดถุงนั่น
ปลาตะเพียน
ปล่อยลง เปิดน้ำให้มันอยู่
ปลาตะเพียนกินแซ่บอยู่ได้พี่น้อง ปลานิลมันใหญ่สาแน่นะ
ผีดิ
<laughs> โอ้คนนางให้กำลังใจ
ลกหญ้าก่อน
เอาหุ้ม
ฝนหย่อยมาบ่มื้อนี้ฮะ หาผักมาหว่าน เอาในผักอีตูมาหว่านน้ำกรอบๆมัน หมองลูกกุดขี้ตมขึ้นมา
เอาไผ่กับว่านเหรอที่
บ่ มันบ่ทันเกิดบ่ทันมีน้ำแช่
เกิดมันคนของเกิดจะหนาตืดเลยที
เราหว่านผักพายไว้พี่น้องผักพายมันเป็นหน่วยอยู่เรือน
ได้สิเบิดล่ะ
อืมใกล้สิเบิดล่ะ ไปลกมาอีกตัว บอกจกขุดเอาดำหน้าสิ
แหลมมาจับเอา
โอ้ยเหลือ ทาง เถียงนาโมเดล นอนเว้นเย็นดีขนาดได้พี่น้องนี่ ลูกกาอีกก่อน อันนี้ยอดเอา ไม่ใช่คุด เอาบักจกคุดแกนแกนสว่างแหลงแห้งๆนะ ก็เลย เอาเม็ดมันหยอดเลยพี่น้อง เกิดดีอยู่ แบ่งเอาหมองกอมันหลายๆ
บ้าง
ตอนนี้เรา เดี๋ยวก็ฟัง
ฮะ นี่หยัง น้องน้องอยู่ไส
ใส่กับมือ
บ่ นอนเบิ่งวังหันน้ำบ่ทันหลายมีบักหอยนำมีเขียดน้อยมาไข่นำ คนดำนาก็บ่ค่อยมีพี่น้องส่วนมากมีแต่นาหว่านล่ะหว่านเอาหญ้าท่วมเบิดละปีนี้ ปกติถ้าฝนมาเร่งๆน้ำจั่งซี้นี่ก็ตัดลงตัด ข้าวก็สิขึ้นหญ้าก็สิ บ่ทันข้าวตาย ข้าวก็สิงามพี่น้องใส่ปุ๋ยให้บาดนี้ก็ได้กินปีนี้บ่มีวี่แววฝนเลย
ไปเพิ่นเบิ่งแหน่ไปให้ไปฟัง
<laughs> ฟังที่ยังเป็นนาอยู่ งานนา
ของของจริง
นี่พี่น้องหน้าเขา แห้งมีแต่หญ้าจ้ะแนมไปนะมีแต่หญ้าดอกหญ้าแดงๆ
ปูนทางหันหมด
ถ้ามีน้ำค้างนี่โอ้ยงามคักเลยได้เขานะ
บุด
เขายังงามอยู่เออ
ไก่สุด
แม่น นี่เอาน้ำบาดาลขึ้นมา
น้ำไม่ได้
เออ
ไปไกลไปไกลหมด
ไปไกลบ่ได้มันบ่มีเงินซื้อท่อ
<laughs>
<laughs> แต่สูบใส่นี่นี่สองมื้อนี้มื้อที่สองพี่น้อง
วันมันอาจจะ
อืมปลูกสูบใส่ร่องบักพร้าวก็บ่เต็มจักเทื่อสูบไว้
ว่าพี่
ได้หลายๆมื้อรุ่นมาก็บกอีกคือเก่า มันน้ำมันบ่อิ่ม ไปเบิ่งลุงดีกว่า ไป ทางนี้แม่ก็ปลูกหอมไว้อีก หอมมันแก่ ก็เลยตัดหัวมันมาปลูกเลยบัดนี้ หอมเลยแหล้วพี่น้อง เดี๋ยวจังถามมาเบิ่ง
ใหม่เออเห็นไหมโอ้
น่าจะคล้องกับว่าย่างไปเบิ่งจักเทื่อได้พี่น้องมันเขาบ่งามแฮง
เดี๋ยวเขา
อื้อหือยกเอาขี้ดินมาถมเอา
ดูว่าตัวผู้เถียงคักเถียงแหน่
เอาเสียมมาให้ลูกแม่อ้วน
เอาในเสียมมาเสียม
พูนเสียมอยู่พู้นสั่นอยู่พู้นเอามาปีนี้ถ้ามันแล้งคักๆบ่ได้กินข้าวก็กินเผือกเอาเนาะอ้วนเนาะเผือกปลูกไว้หลายอยู่ แม่นบ่บักฮุ่งเอามาปลูกไว้สิบต้นรอดต้นเดียวพี่น้อง มันแห้งดินแห้งแห้งคักหลายนั่งเบิ่งลุงก็เมื่อยบ่เดียวนี่
เออกูดังไฟ
<laughs> บ่แดงไฟจ่อดาก
กันละ กันเต็มละ
ไปแล้ว
ไปละ
มาหน้าก็มีจีรี
ไม่มีไผ
บ่มีไผ เงียบเนาะ
เงียบ
บ่มีหมู่ไผก็บ่ลงมา
ไป ไม่น่าไปละ
เพิ่นพากันหว่านเอาแล้วเบิด เพิ่นก็บ่มาไร่มานาคือสมัยแต่กี้พี่น้อง มาเฮ็ดนามาสองมื้อมาหว่านกับมาเกี่ยว
ไปดูกัน
มีแต่เรือนหมู่เฮานี่ล่ะลงมานาดุ
โมกัด
จนเขาถามว่ามาเฮ็ดหยังเขาว่า กายทางมามาหยังดุแท้เขาว่า
เจ้าของบ่เป็นนาเนาะ เฮ็ดสวน
<laughs> เจ้าของเป็นสวน ต้องมาดูแลมาเอาหุ่นเอาหญ้าให้พี่น้อง มาปลูก ปลูกแล้วก็ต้องเที่ยวมาหดน้ำจ้ะ
พ่อ
ตะกี้หาหัวยามดำนาคือยากได้เมื่อยลกกะ หว่านเอาก็ง่ายดีสำบายดี แต่ว่าถ้าแล้งก็บ่ได้กินดอก <laughs> ทางเฮานี่บ่เคยว่าบ่ได้กินจักปีนะ แห้งแล้ง
ที่ไปเคียง
นั่นก็เต็มหมดละ
ทางกาฬสินธุ์เห็นคลิปน้องโนดเพิ่นลงเพิ่นว่าลกกาจ้างมัดละหกบาทพุ่นได้พี่น้อง อุ้ย ลงทุนหลายแฮงเฮ็ดนาก็ได้ ฮอดยามเกี่ยวอีกใช้ละจ้างดำอีกเนาะ อันนี้เฮ็ดสวนนี่บ่ได้ลงทุนอิหยังเด้อพี่น้อง ก็ซื้อแต่ต้นไม้บ่ได้จ้างคนน่ะนะบ่แม่นบ่บ่ได้ลงทุนดอกจ้ะ บ่ได้ลงทุนจ้างคนมาซอยเฮ็ดเอาเอง ซื้อแต่ต้นพันธุ์มา คือต้นข่าก็ซื้อมาแต่ปีที่แล้วมาปลูกงามแล้วก็จั่งค่อยค่อยขยายจ้ะ ถ้าซื้อมาหลายเทื่อเดียวก็บ่ไหวดอกพี่น้องใช้ทุนหลาย ต้นมะพร้าวนี่ก็ค่อยค่อยทยอยซื้อมาปลูกจ้ะ บ่ได้เฮ็ดเทื่อเดียว เราก็สังเกตเบิ่งนำว่ามันสิ เป็นตารอดบ่ คือมันใหญ่มันงามแล้วเป็นตาเห็นผลก็ซื้อมาปลูกเพิ่มจ้ะฝั่งนี้ก็ปลูกเพิ่ม หญ้ารึข้าวอันนั้นพ่อใหญ่ไส
มันมากสิเป็นหยัง
บ่ หญ้าเคาะข่าบ่จักเนาะ
หญ้าอิหยังคือต้นข้าว
มีแต่ธันวาล่ะลงไปเล่นใต้เถียงถ้าบ่มีน้ำ ธันวากับน้องเหมียว ซื้อปลาตะเพียนลูกปลาตะเพียนหน่อยมาปล่อยจักถุงพอได้เบิ่งเนาะท่านว่าเนาะ เออจังพาพี่น้องเฮามาเบิ่ง
ปล่อยอยู่นี่มันก็บ่เห็น
เออมาปล่อยไว้ให้มันลอยเล่นอยู่นี่เปิดน้ำให้มัน
เขาเป็นบ่
เขาก็สร้างมันมันก็ไปหลอดลงห้องมะพร้าวคือเก่า เออเพิ่นว่าเขามันสิเข้าท่อบ่ มันก็สิ
มีหัวอยู่น่ะ
บ่ ก็สิสอดกันไปหาหล่องมะพร้าวคือเก่านี่ท่อหม้องนี้ สูบใส่ตลอดร่องมะพร้าวก็ยังบ่อยู่น้ำเมื่อคืนก็ตกอยู่ตกลิ้นแสดแสดมากก็เศร้าพี่น้อง มีแต่ลูกกระปูหน่อยแล่นแซวอยู่หลายอยู่ เดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี่จ้ะพี่น้องมาทักทาย เบิ่งบรรยากาศดำหน้าพ่อใหญ่ใส่ <laughs> ดำซ้ำนี่ละปีนี้ ข้าวหว่านก็เกิดดีอยู่อยากงามอยู่แต่ว่าบ่มีน้ำขัง แนวเขาคนละแนว แนวเขาเจ้าของเขายืมเพิ่นมาพันเตี่ยว่าซั่น
เหนียวจ่าย
ข้าวเจ้าบ่จักอยู่นี่มันเคยเกิดข้าวเจ้า ดูแลรักษาสุขภาพทุกคนเด้อจ้าพี่น้อง อันตรายอยู่รอบด้าน ที่เฮาแนมบ่เห็น คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้า คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้สวัสดีจ้า